พระองค์ไหนว่าวิเศษวิโสบนโลกใบนี้นะเอามาอ่านใจเราเลย เราบอกเลยว่าไม่มีทางหรอก เพราะเรื่องนี้เป็นปัจจตังเฉพาะเรา มันหมดยุคอภินิหารแล้ว มันคือยุคของความจริง ต้องแสดงความจริงพูดความจริงครูบาเลวครูบาก็บอกว่าเลว ครูบาปฏิบัติผิดมาครูบาก็บอกปฏิบัติผิดครูบาหลงก็บอกว่าหลง เราพูดในเรื่องของความจริงเท่านั้น นะไม่ได้พูดอวดอ้างตนเอง นะเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมต้องเข้าถึงใจตัวเองเท่านั้น นะอย่าหลอกลวงกันนี่อย่าโกหกกันเลยเราว่า อย่างโง่อยู่เลย นะมองลงไปในใจตัวเองนั้น เราพอใจเราไม่พอใจเรานั่นแหละรู้ดีที่สุดเรายึดมั่นถือมั่นเรานั่นแหละรู้ดีที่สุด เราหวง เราหวงแหนเรามีอะไรที่อยู่ในใจเรานี่รู้ดีที่สุดเพียงแค่เราหันมองในใจตัวเองเท่านั้นเราจะเห็นเลย